คุณหมอคะคุณหมอ แคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ย เวลาดูดซึมไปใช้จริงเนี่ย จะเหลือกี่มิลลิกรัมคะ
วันนี้หมอมีข้อมูลแคลเซียมมาแนะนำกัน สี่ ฟอร์มนะครับ ฟอร์มที่ หนึ่ง คือแคลเซียมคาร์บอเนต เป็นแคลเซียมที่คนไทยเราใช้เยอะที่สุดเลยเนาะ แคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีแคลเซียมอยู่ในนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหลือ สี่ร้อย ดูดซึมไปใช้ได้จริง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมของแคลเซียมคาร์บอเนต ดูดซึมเข้าไปใช้ได้จริง จะเหลือแคลเซียมอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิกรัมเท่านั้น ฟอร์มที่ สอง ขึ้นชื่อว่าเป็นแคลเซียมที่เราดูดซึมได้ดีตัวหนึ่งคือแคลเซียม L-threonate เม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยจะมีแคลเซียมอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแคลเซียมเน็ตอยู่ในนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ให้ดูดซึมได้เต็มที่เลย เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยก็จะเหลือแคลเซียมดูดซึมไปใช้ได้จริงอยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ฟอร์มที่สามเนาะคือคีเลตแคลเซียม ฟอร์มเนี้ยดูดซึมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัม จะมีแคลเซียมเน็ตอยู่ในนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคือ สองร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยคีเลตแคลเซียมเนี่ยเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยก็จะมีแคลเซียมอยู่ในนั้นเนี่ยไม่ถึง สองร้อย มิลลิกรัม ฟอร์มสุดท้ายเนาะคือเป็นแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์ เม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีแคลเซียมอยู่ในนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ดูดซึมได้ครึ่งหนึ่งเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับผม